同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับเหล่าชื่อเฟิน ในวิชาจงเหวินเคอภาษาจีนนะคะ วันนี้เราซื้อก็จะมาสอนเด็กๆ ในเรื่องของจำนวนนับอ่าชู่ซื่อ ชู่ซื่อจำนวนนับนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนเนี่ย เดี๋ยวเราซื้อจะพาพวกหนู เอ่อร้องเพลงภาษาจีนกันก่อนดีกว่า ถ้าใครร้องได้ช่วยเหล่าชื่อร้องด้วยนะอ่ะไป
一二三四五六七八，汉语数字，汉语数字，就是就是汉语数字，汉语数字。一二三四五六七八，九十九十，一二三四五六七八九十，汉语数字，汉语数字。
อ่าเรามาเริ่มตัวแรกกันเลยดีกว่า เดี๋ยวให้พวกหนูเนี่ยออกเสียงตามเหล่าชื่อนะคะ อี หนึ่ง อี หนึ่ง อี หนึ่ง 二 สอง 二 สอง 二 สอง 三 สาม 三 สาม 三 สาม 四 สี่ 四 สี่ 四 สี่ 五 ห้า 五 ห้า 五 ห้า โอ้โห เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ตบมือให้เลยอ่ะ หนึ่งถึงห้า เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกนะคะ มา เดี๋ยวนับตามเราสึก อี หนึ่ง 二 สอง 三 สาม 四 สี่ 五 ห้า อ่า 再来一遍 อีกหนึ่งรอบ 一二三四五 อืม เก่งมาก ต่อไปเดี๋ยวให้พวกหนูลองนับเอง นับได้ไหมเอ่ย ลองนับเองสิ อ่า ถ้าพร้อมแล้ว อี เออ 三四五โอ้โห ไฟฉางปางเก่งมากเลยค่ะ อ่ะ ต่อไป เดี๋ยวร้องเพลง ตัวเลขกับเราซื้อ
อีกหนึ่งรอบ อีกสามรอบ อีกสามรอบ ดีไหมอ่ะ เดี๋ยวมาร้องเพลงตัวเลขหนึ่งถึงสิบเป็นภาษาจีนกันดีกว่า ใครร้องได้ช่วยเราซื้อร้องด้วยนะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้ว 一二三四，一二三四，五六七，五六七，八九十，八九十。อ่ะ อีกหนึ่งรอบ 一二三四，一二三四，五六七，五六七，八九十，八九十，一二三四，一二三四，五六七，五六七，八九十，八九十。很好เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ สุดยอดไปเลย อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะจากกันไป เดี๋ยวให้พวกหนูนับตัวเลขตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบ โอเคไหม ถ้าพร้อมแล้ว 一หนึ่ง二สอง三สาม四สี่五ห้าอืมเยี่ยมไปเลยค่ะ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้เราซื้อก็ขอตัวลาไปก่อน 再见。